กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสิผู้สุคนเนาะ กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ายสองโมงก็ตอนนี้ก็สิบ่ายสามแล้วแหละ สลากก็กำลังยิบทานเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับแม่สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสลากก็สิเฮียนยิบทานครั้งเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเดี๋ยวสลากขออนุญาตหาบอลตั้งกล้องก่อน โดยเนาะพ่อพี่น้องลมกะแห้งๆเนาะ นี่ก็สลักเฮียนนี้เป็นครั้งแรกเนาะปกติก็มีแต่เฮ็ดแนวอื่นเนาะ ลองเฮียนเบิ่ง
โดยทานสละนี่ต้องแต่งต้องแต่งเลย ดังคักก็เถอะได้ต้องต้องโลดนะ น่ะ
ทานกล้าเอาไหม
อืม งามเด้ทานสละนี่งามเด้
งานคือคนเห็ดเลย
อืมคนเฮ็ดก็งามขนาดเลย อืมมันก็ตัวยาวมันก็สบายลูก
แล้วก็แล้วก็ทานนี่ก็ว่าสิ ไปเฮียนนี่เกี่ยวข้าว ที่บ้านที่บ้านบ้านบ่เสียง สิไปเฮียนเกี่ยวลองเบิ่งเนาะเผื่อได้มีโอกาส ได้มีอาชีพเสริมอีกเนาะ เวลารับจ้างเกี่ยวข้าวก็ อยากเห็นหมู่ไปซั่นก็อยากไปนำอยู่แต่ว่าช่วงนี้สลากคาเนาะพ่อพี่น้อง ปลาทานไว้หลายมื้อก็จนสิไหม้เบิด <laughs> จนถ่านมันนั่นน่ะ เป็นขี้เถ้าหมดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย พาไปขายกระทง ไปกระทงไปนั่น ขายกระทงนำเพิ่น ก็ได้เงินแสนปลาย ก็เฮ็ดไปแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะแม่
อืม
ใครหยิบเป็นก็แนะนำวิธีเท่าไหร่
ตัวนี้เย็บแล้วอันนี้ได้ลูกแล้วเลยเด้อตอนนี้
อืม
หายไปไหน แดดเถอะ
เวลาจะให้ก็ได้ให้มันห่มกันหน่อย ได้แล้วแม่ตัวนี้แม่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสลายยิบฐาน เฮียนยิบนะ โดยเด้ อืมเบิ่งทานสละ โอ้ไปพี่น้อง
งามเด้อ
ยังเก็บบ่หมดอันนี้
งามดับปืด
เอาเขาเอิ้นว่าทานดำ เออเงินก็เอาไปกินนั่นนะแม่ <laughs> ได้ทีเล็กทีน้อยเอาไปซื้อข้าวซื้ออยู่ซื้อกินกับแต่ละมื้อก็
ได้ชนิดน้อย ขายทีละสอบสองสอบ
แม่น บ่หวังหยังนะหวังพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ช่วงนี้ก็ ค่อยเป็นค่อยไป โดยเดี๋ยวสิหยิบต่อเนาะพี่น้อง
เจ๊ละพอเลยเนาะ
อืม
ตัวนี้มีสอบหนึ่ง เรียนยิบดูไว้บัดแม่บ่เฮ็ดบ่ได้ยังดี เราบ่ได้ได้เฒ่าแล้ว บ่ได้ดอกค่ะอันเป้าตัวนี้ไปให้ลาวนี่มันมันขาดลูก
จะได้ไหม
นี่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 เปื่อย
ไปไป
เอาให้เช้าอันนั้นเด้
เจ้าของใหม่ฮะ
เออ เราจะคล้องไม้อันนี้ลูก
เป็นยังที่เราใส่รถรถใหญ่
แล้วแต่เขาตัวสิจับขึ้นได้
เราใส่รถกระบะเรา
เนาะ ใหญ่กัน เป็นไม้ใส่
ที่แต่ง ที่แต่งโรงเรียนเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้โรงเรียนเนาะ ยิบได้ก็ยิบแต่มันอยู่นะแม่
อยู่อยู่ดอกอันกระเป๋าใหม่มัน หากระเป๋าเก่าติดคือตะนานบ่ได้
มันเปื่อย
มันเปื่อย
เจ้าที่เราเอามาให้เมื่อกี้เจ้าว่าสิหยังไปจ้ะ
จังว่านี่ขาด
คอยบ่จักแม่
ขาดตรงนี้ ขาดและมองมาให้มันยังได้เอา ใส่บ่ได้เขาก็บ่ใส่
เรียบร้อย ได้อยู่
ยัดเข้าไปใส่โพ้นมันถึงความมาเออเออ
บ่ให้จะเบิ่งว่าได้อยู่
ได้เปิดเอาสองอันเรียนกัน
อยู่บ่แม่ ลมแห้งพอแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หลังคาสิปิว
หลังคาเฮือนพุ่น
หลังผาย่างดอก
ผ่าก็ว่า
บ่เข้า
อือฮึ ว่าที่ฮ้อนแท้
แล้วก็ยังเข้าไปเอา
อุ๊ยก
เอาเอาเอา
ขอมีแฮงดอกเขาบอกเพิ่น คันเฮาบ่ตัดมันก็ จากกันเด้ โอ้ย
เฮ็ดเป็นฟ้าปิดเลย เฮ็ดเป็นฟ้าปิดเลย
โอ้ เอาก็บ่ว่าแล้วเว้ย เออคันเขาเฮาออกแต่เงินเขาไปซื้อกันเฮาก็บ่ คนสิมาบ่เอาน้องไปเอาน้อง
โทรบอกเลย
หรือว่าตัวสิแบมันเลยบ่ว่าได้แก่หยัง
เดี๋ยวมันมาแล้วเขาจังเลยเขาก็เลยก็ได้ จะโมงก่อนเลย
สามโมงเช้า สามโมงเช้า นี่มันก็จักโมงเลยบ่ายสามโมงเลยบ่ เออ
นี่ก็สามโมงแล้ว วิทานส่งเพิ่น หืม มาเถอะแล้ว เดี๋ยวยังเตาใหม่เด้อ <laughs> เดี๋ยวเตาใหม่
แล้วใหม่ก็งามอยู่ก็
งามเว้ย รับรอง
เป็นมือไป
งานนี้ เจ้านอนค่ะเป็นลูกสาวเขา ชอบน้ำบ่แม่
จับได้ก็ได้นี่นั่งได้เลย
แม่มีหน้าที่เก็บถ่านเนาะแต่ก่อนก็ ให้เพิ่นหยิบแต่อีต้นเพิ่นนำ นี่
เอากล้องแล้วก็ไปตัดไม้อีกเลย แล้วก็ไว้เล็กๆน้อยๆก็เอา
โดยเนาะสลากก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์สลาเนาะเป็นกำลังใจให้สลา ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคนอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี คิดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆกล่าวคำว่าสบายดี